กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า รัฐบาลลาวพัฒนานะคะ แนวทางเข้านะคะพี่น้อง เก้าหนึ่ง นะคะ ก็เข้านะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ นะคะ ก็เข้าเต็มๆนะคะ เก้าสี่ ตัวเน้นตัวชอบเลยนะคะ ส่วน แปดห้า นะคะ เสียดายมากเลยนะคะ หลุดนะคะ ชุดวินก็มีแต่ห้านะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไปเนาะ ได้แต่ล่างนะคะ บนก็คือหลุดไปนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ เราก็มารับชมนะคะ ของงวดวันนี้กันเลยจ้า วันที่ สิบเอ็ด นะคะสำหรับชุดวินนะคะ ชุดวินของเรานะคะ ก็จะมี มีศูนย์นะคะ มีสาม มีหก มีเก้า มีหนึ่ง แล้วก็มีแปดนะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ ศูนย์กับสามนะคะ เราก็มาเจาะศูนย์กันนะคะ ก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ หก นะคะ ศูนย์ เก้า เด่นสามก็จะมี สาม หนึ่ง สาม เก้า สาม หก นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกัน ก็จะมี แปด ศูนย์ หก เก้า สาม แปด แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด ห้า นะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะ มีให้เห็นแน่นอนนะคะ เบิ้ลไม่มาหลายงวดแล้วเนาะพี่น้อง ก็จะมี สาม สาม นะคะ แปด แปด หก หก เก้า เก้า นะคะ ศูนย์ ศูนย์ เนาะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี สาม เก้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า นะคะ แปด ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า